สมถุยคือใครอะ ถ้ามา3 วันทำอะไรดีอะ ใครอะ หมดยังไปแล้ว ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่นะ <laughs> ถ้าเกิดไม่ใช่ แล้วเขาบอกว่างงว่าใคร เอ๊ะ ใช่เบอร์เขาไหมนะ ถ้าบอกว่าจำไม่ได้ก็ ตลกไหม ใช่หรือเปล่านะ ไม่ต้องบอกว่าเข้านอน ไปแล้วนะทุกคน
กักตัว3 วันคืออะไรวะ เฮ้ ฮัลโหล ฮัลโหล
โอเคฮัลโหล
อ่า คือไปติดอะไรมากักตัว3 วันเหรอครับ
พื้นที่สุ่มเสี่ยงมาน่ะ
ไม่ได้สุ่มเสี่ยงเลยเหรอ
ใช่แบบคนเยอะอะแล้วอยู่ดีๆเขาก็แบบ
อ๋อ
จามใส่อูด้งอะ
โอเค โอเคครับ งั้นเจอกันอีก 3 วันครับผม
ได้ค่ะ ได้ค่ะแล้วทำอะไรอยู่นะ
ครับ อยู่ตู้น่ะกำลังจะไปทำข้าวน่ะ
อ๋อ
อืม โอเคครับ
โอเคสู้ๆค่ะ
ขอบคุณครับ อีก3 วันเจอกันฮะ
โอเคค่ะ
ครับ บ๊ายบาย ฝันดีครับ
ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ไปแล้วนะ ฝันดีนะทุกคน ขอบคุณนะคืนนี้ฝันดีนะคะหวังว่าจะแบบ ดูแล้วสนุกกันนะหวังว่าอย่างนั้นนะ รีบนอนนะคะทุกคนดึกแล้ว เผื่อพรุ่งนี้จะต้องทำงานกัน ขอบคุณนะคะเจอกันนะ
พอเท่านี้พอทุกคนมันจะ หอมปากหอมคอต้องพูดแค่นี้โอเคไหมไม่ใช่พูดแค่นี้มันต้องเป็นค่อยเป็นค่อยไปครับ เราอย่าไป ไอ้นี่กันมากค่อยเป็นค่อยไป เป็นไปตามกาลเวลานะทุกคน เราอย่าไป หุ่มฉามพุ่งเกินไป พุ่งเกินไปแล้วแม่ง ล้มมาเดี๋ยวคว่ำแรงคว่ำแรงเอ้ย
พี่เนี่ยพี่
ครับ
ตอนแรกว่าเสร็จแล้วนี่ยังไม่เสร็จเลยอะเดี๋ยวผมไปให้ส่งเขานอนแป๊บหนึ่งนะพี่
ได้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 โอเคแต่แล้วโทรมาครับรับทราบ
เดี๋ยวมาต่อ มาเลยครับ
ครับ
ผมเด็กบึงนาครับ อยู่ KKTown บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆ แต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนา